พระเจ้ายังตรัสโดยตรงอีกไหมยกภาษาแปลกดิ พระเจ้ายังตรัสที่หูโดยตรงอีกไหม นี่คือหลักการพระคัมภีร์อยู่ที่นี่ซื้อได้ลง100 บาทนะครับเห็นแก่คุณผมบอกให้คุณรู้ ตอนที่พระคัมภีร์เขียนไม่เสร็จพระเจ้าทำไม
ตัดที่หู
ตอนที่พระคัมภีร์เขียนไม่เสร็จพระเจ้าทำไม ยังตัดที่หูอยู่แต่เมื่อพระคัมภีร์เขียนเสร็จแล้วพระเจ้าไม่ตัดที่หูอีกต่อไปขอพระคัมภีร์หน่อยครับ เอาหลักการให้อีกครั้งหนึ่งจบไป ผมจะถามพี่น้องแม่พร้าว4 ข้อ ถ้าพี่น้องแม่พร้าวตอบผิดแม้แต่ข้อเดียว ผมจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้และผมไม่เพียงแต่กลับบ้านอย่างเดียวผมจะลงเฟซบุ๊กประจานคริสตจักรแม่พร้าวว่าเป็นคริสตจักรเทียมเท็จ เพราะฉะนั้นถ้าคุณตอบผิดแม้แต่ข้อเดียวเลิกคบ เลิกคบจะมอนเลิกคบเลย คุณตอบผิดข้อเดียวผมเลิกคบ คุณเป็นลัทธิเทียมเท็จ พร้อมจะฟังคำถาม4 ข้อนี้ยัง ต้องตอบถูกทุกข้อนะตอบผิดข้อเดียวคุณเป็นลัทธิเทียมเท็จเลย พร้อมยัง ตื่นเต้นเลยเว้ย ตอบผิดข้อเดียว พี่สิริพรเตรียมกลับนะตอบผิดข้อเดียวกลับไม่ต้องไปง้อแกไม่ต้องให้แกส่งด้วยผมเดินลงไปเอง
โอ้
เรื่องอะไรเอาพวกลัทธิเทียมเท็จไปส่งอ่ะ มีศักดิ์ศรีเว้ยเดินก็ได้เว้ย ถ้าตอบผิดนะ เลิกคบไปโดนแป๊บเดียว
แตกเลย
โดนลงเขากิ้งก็ได้วะ
แตก
เอา ผมจะถามคำถาม4 ข้อตอบผิดข้อเดียวเลิกคบ ไม่ต้องไป ข้อที่1คุณเชื่อไหม ข้อที่1ท่านเชื่อไหม พระคัมภีร์เล่มนี้คือพระคำของพระเจ้า แม้คุณยังไม่กล้าตอบไม่กล้าตอบเลยไม่กล้าตอบเลยเอาไหมคุณเชื่อไหมพระคัมภีร์เล่มนี้คือพระคำของพระเจ้า ไม่ดังข้างหลังไม่ดังคุณเชื่อไหมเล่มพระคัมภีร์เล่มนี้คือพระคำของพระเจ้า พัน อย่าเพิ่งต้องครบ4 ข้อ นี่คือพระคำของพระเจ้า2คุณเชื่อไหมพระคริสตธรรมคัมภีร์เล่มนี้สมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์แล้วเชื่อไม่เชื่อ ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องตัดแล้วมันสมบูรณ์แล้วเชื่อไม่เชื่อ พัน สมบูรณ์แล้วครับโลกเริ่มยังไงจบยังไงพูดชัดเจนแล้วจะเอาอะไรอีกตกต่ำยังไงไถ่ยังไงรอดยังไงพระเยซูจะมายังไงชัดเจนแล้วสมบูรณ์แล้ว3คุณเชื่อไหม มีแต่พระคัมภีร์เล่มนี้เท่านั้น เป็นพระคำของพระเจ้า เชื่อไม่เชื่อ พัน ข้อที่4นี่มีแต่พระคัมภีร์เล่มนี้นะคือพระคำของพระเจ้าเล่มที่4ฟังดีๆคุณเชื่อไหมว่า ไม่มีคำสอน นิมิต ความฝันประสบการณ์ ของมนุษย์คนหนึ่งคนใดมาเทียบเท่ากับสิทธิอำนาจพระคัมภีร์เล่มนี้ได้
เชื่อ
คุณฟังไม่ทันเด็กมันคุยอยู่ คุณเชื่อไหมว่าไม่มีคำสอนนิมิตความฝันประสบการณ์ของคนหนึ่งคนใดมาเทียบเท่ากับสิทธิอำนาจพระคัมภีร์เล่มนี้ได้ เชื่อไม่เชื่อ นั่นแสดงว่าเล่มนี้สิทธิอำนาจสูงสุดจะไม่ใช่ เท่านี้ก็จบทุกผ่าน
ไม่ได้เดินเลย
เราได้รถกลับบ้านแล้ว เท่านี้ก็ได้หลักแล้วเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้มีไอ้ตัวไหนต้องใช้คำว่าไอ้ตัวไหนเลย ถ้าตอนนี้มีไอ้ตัวไหนบอกว่าพระเจ้าตรัสกับมันที่หูฟังดีๆนะ มันบอกว่าพระเจ้าตรัสกับมันที่ไหน โดยตรง ฟังดีๆมันก็มีทางเป็นไปได้กี่ทาง เมื่อมันบอกว่าพระเจ้าตรัสกับมันที่หูโดยตรงเนี่ย ก็มีทางเป็นไปได้3ทางหนึ่ง เสียงที่มันได้ยินนั้น สิทธิอำนาจต่ำกว่าอะไร ต่ำกว่าปีสองเสียงที่มันได้ยินนั้น สิทธิอำนาจเท่ากับอะไร เท่ากับปีสามเสียงที่มันได้ยินนั้นสิทธิอำนาจสูงกว่าอะไร นี่คือความเป็นได้3อย่างฟังดีๆ ถ้าเสียงที่มันได้ยิน ต่ำกว่าพระคัมภีร์คุณไปฟังเสียงมันทำไม ฟังอะไรดีกว่า ไม่เข้าใจเหรอ แล้วถ้ามันบอกว่าเสียงที่มันได้ยินนะมันคือเสียงพระเจ้าเท่ากับพระคัมภีร์เล่มนี้ มันกล้าประสบการณ์ของมันมาเทียบเท่าพระคัมภีร์เล่มนี้เหรอ แล้วถ้ามันบอกว่าเสียงที่มันได้ยินสูงกว่าอะไร สูงกว่าอะไร มันคือที่มาของลัทธิเทียมเท็จคุณยังไม่รู้อีกเหรอ นั้นขอพระเจ้าเมตตาคริสตจักรไหนนะไม่ตั้งมั่นอยู่บนพระคริสตคัมภีร์ตั้งมั่นอยู่ได้ยินเสียงพระเจ้าคริสตจักรนั้นเตรียมชิบหายได้แล้วครับ พูดตรงไปตรงมาครับ เล่มนี้คือศีลมาสูงสุด มีคริสตจักรหนึ่งอยู่ที่ขอนแก่น แต่ก่อนก็ศึกษาพระคัมภีร์ตอนหลังไอ้ผู้นำคนหนึ่งไปเรียนเป็นเปนเทคอสมาพอเรียนเป็นเปนเทคอสปุ๊บได้ยินเสียงพระเจ้ามีของประทานผู้ชนะยินเสียงพระเจ้าพอพูดเสียงพระเจ้าเสร็จพระเจ้าตรัสว่า จงย้ายออกจากที่นี่ที่นี่ไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเราทำงานในที่ไม่ได้มันก็ย้าย พาสมาชิกออกไป30กว่าคนคริสตจักรนั้นนอกจากอ่านพระคัมภีร์แล้วฟังเสียงพระเจ้ากันใหญ่ ผ่านไปปีหนึ่งอาจารย์ได้ยินเสียงพระเจ้าอาจารย์ได้ยินเสียงพระเจ้าพอถึงครบปีปุ๊บสมาชิกบางคนเริ่มได้ยินเสียงพระเจ้าแล้วเริ่มได้ยินแล้วตอนแรกก็ยังดีอยู่เพราะว่าเสียงไปยังทิศทางอะไร ทิศทางเดียวกันแต่พอวันหนึ่ง <laughs> อาจารย์ฟังอย่างหนึ่งไอ้สมาชิกฟังอะไรอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ฟังว่าไปขวาสมาชิกฟังว่าไปซ้ายแล้วคุณว่าอะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้น พระเจ้าองค์ไหนพูดวะ ให้คนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวา คุณยังไม่เข้าใจเหรอ เมื่อไหร่ที่คุณไม่ยืนอยู่บนหลักการของคริสตคัมภีร์ คุณก็ถูกซัดไปเหมาด้วยลมปากของอะไร มนุษย์น่าเศร้า พี่น้องเอ้ยกลับสู่ความจริงพระคัมภีร์เถอะครับ หลักการง่ายมากนะใครอยากรู้ก็ซื้อเสือภาษาแปลกแล้วกัน เกือบจบแล้วครับ